ทางอย่างไรล้านยังมาจ้างหาอีก
ผู้ใดอันเก็บ
แล้วเก็บ
เต็มเลขเต็มเลขทึกทึกกลับวะ
เออหงสีเข้า
เออจับห่างมันแม่นห่างก็ทึกเนี่ย อืม เรียบร้อยเรียบร้อย ยังพอตาย อืม จับห่างมันออกมา เก็บมัน
หาอันนี้เป็นเนาะ
นี่ ดึงห่างจับ
บุใส่วะ
จับขาห่างมันแล้วดึงหัวกลับหันลั่นเลย บริมัดเชือกมันบ่
มัดมัดอุ้ยอุ้ยหลุดละ
โอ้ยจับฟาดเบิ้งเบิ้งเบิ้งจับฟาดนี่จับฟาดลงพื้นเออ เออเต็มเลขแค่หมาน เฮ้ยโชว์ผลงานด้วย นี่ จังบักสังจังบักสัง มันสุกแล้ววะนี่
โอ้เพื่อนถูกเมื่ออยู่กูเบิ่ง
มันสุกแล้ววะนี่
กูมันนอนอยู่บ่ได้ดอก
ของเมื่อคืน
หนึ่งในล้าน <laughs> สองแต้มบาทเดียว นี่มัน
เพชรดีจังสัง
เอาผลงานสรุปผลงาน ได้จากแต้มนี่
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่
สิบสี่แต้ม
บรวมหนูไอ้น้อย
บ่รวมหนูน้อยเอาที่ โอ้ยหมานอยู่เว้ยบ่ได้ถ่ายฮอตคลิป คาเมา